ชาวราศีกรกฎทุกท่านวันนี้ก็ขอสวัสดีกับชาวราศีกรกฎทุกท่านก็ขอสวัสดีปีใหม่กับชาวราศีกรกฎทุกท่าน ในช่วงของเดือนต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาเราก็ขอ ทักทายและก็ขอสวัสดีกับชาวราศีกรกฎซะเลยในช่วงของเดือนนี้เดือนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเดือน ธันวาคมซึ่งจะเป็น เดือนที่ยังอยู่ในปีเก่าอยู่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ นับว่าดวงชะตาของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินไม่ว่าท่านจะบุกเบิกหรือว่าท่านจะเปิดกิจการต่างๆอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าปีใหม่ ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้ดิบได้ดีอีกต่างหากมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีงานดีๆมีงานเด่นๆขึ้นมาทำให้ตัวท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังได้อีกต่างหากในช่วงของเดือนธันวาคม ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีอย่างมากๆชาวราศีกรกฎนั้น ในช่วงนี้จะมีคนนำพาให้ดวงชะตาของท่านนั้นแข็งแกร่งอีกด้วย ในช่วงของเดือนธันวาจะมีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงของวันที่สี่ของเดือนธันวาคมนี้ดวงของท่านนั้นจะเปล่งแสงสว่าง ทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้จะมีกำไรกำไรกับตัวของท่านอย่างมากมาย การจะไปติดต่ออะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นยอดเยี่ยมและเป็นที่พึงพอใจของท่านท่านจะประสบกับความสำเร็จทั้งนั้นท่านจะไปพูดจาอะไรก็จะมีคนคอยนับหน้าถือตาเชื่อฟังท่านอยู่เสมอเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้นแข็งแกร่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีกรกฎจะติดต่อในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าได้จะมีความพร้อมที่จะมีคนให้การสนับสนุนท่าน ท่านใดที่เคยไปสมัครงานเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้น ก็ถือว่าในช่วงนี้ก็เป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานทำเขาจะต้องการให้ท่านไปทำงานร่วมกับเขาไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างหรือว่าจะเป็นงานรับจ้างต่างๆบางท่านไปสมัครงานรับราชการอันนี้ก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเขามา เรียกตัวของท่านนั้นไปทำงานในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีในช่วงของเดือนธันวาคม ในช่วงนี้ท่านก็จะมีการสังสรรค์กันบ่อยครั้งบางครั้งบางคราวท่านก็จะมีการกินเลี้ยงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงนี้ท่านก็จะมีเพื่อนและมีพี่น้องมารวมกันอยู่ในช่วงนี้จะมาให้ศีลให้พรท่านอีกแต่หากถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่สูงอายุ ก็จะมีบุตรและก็จะมีเพื่อนธิดาลูกหลานมาให้ อวยพรให้ท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วและมีคนนับหน้าถือตาท่านมากในช่วงนี้การกินการอยู่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎก็อุดมสมบูรณ์ท่านไม่เคยที่เรียกว่าจะอดมือหรือว่า ไม่ได้กินอะไรเงี้ยท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีกินมีใช้อยู่ตลอดในช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยนำพาตัวของท่านนั้นไปในจุดยืนที่ดี ในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ในช่วงนี้ถึงจะมีรายจ่ายบ้างก็เล็กๆน้อยๆบางทีบางครั้งนั้นท่านเป็นเจ้านาย ท่านก็สามารถซื้อของแจกลูกน้องในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บางคนก็มีอั่งเปาบางคนก็มีการให้ของขวัญในช่วงนี้ก็เป็นของธรรมดาของชาวราศีกรกฎท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วพูดถึงดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลยการทำมาหากินนั้นถือว่าตัวของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีงานการก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นงานดีๆทั้งนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านนั้นออกไปทำงานนอกพื้นที่ บ่อยครั้งก็ถือว่าดวงของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านชอบในเรื่องของการสัญจรไปทำโน่นทำนี่กลับมาท่านก็มีเงินมีทองติดเนื้อติดตัวติดกระเป๋ามาในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์อีกแต่หากจะทำอะไรจะพูดอะไร ในช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวังจะมีคนเข้ามาติดหรือว่าจะมา เป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะมาเป็นแฟนหรืออาจจะมาเป็นคนรักก็ได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้ขออย่างเดียวอย่าให้ท่านเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้แล้ว ครอบครัวของท่านจะวุ่นวาย จะทำอะไรก็จะมีเรื่องมีราวถ้าหากว่าเราเป็นคนเจ้าชู้แต่ถ้าหากว่าเราไม่เจ้าชู้เราเป็นคนธรรมดาหรือว่าเราเป็นคนที่เรียกว่าทำมาหากินดวงของท่านจะดีรุ่งเรืองในช่วงนี้กิจการของท่านไม่ว่าจะเอ่ยปากทำอะไรหรือว่าจะลงทุนอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นในเรื่องของคนก็เข้ามาช่วยเหลือท่านก็นึกนับว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีแล้วในช่วงของเดือนธันวา ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระศุกร์นั้นโคจร เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็ดวงของท่านก็ดีเหมือนเดิมท่านจะทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดอะไรนั่นสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านก็ดี บริวารลูกน้องก็ดีเอาใจใส่ท่านอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจบุญสุนทานอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าท่านเป็นคนที่เรียบร้อยพูดจาดีชอบทำบุญสุนทานใครทำอะไรท่านก็ไปช่วยเหลือกันอยู่เสมอช่วงนี้ในเรื่องของงานส่วนรวมท่านก็เต็มใจทำทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือจะเป็นงานที่เรียกว่าจุกจิกท่านก็ทำได้ท่านเป็นคนผู้ที่ยอมเสียสละในเรื่องของการทำงานส่วนรวมท่านเป็นคนจริงใจท่านเป็นคนพูดน้อยแต่ท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำจริงทำจังงานอะไรก็แล้วแต่ท่านลงทำแล้วท่านก็จะต้องทำให้เสร็จในช่วงนี้ เรามาพูดถึงในเรื่องของเดือนที่แล้วนั้นชาวราศีกรกฎก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พอมีบ้างในช่วงนั้นทำอะไรก็ติดขัดบางครั้งบางคราวก็ไม่ได้อย่างใจที่ท่านนึกหรือต้องการบางทีท่านทำงานก็ได้เงินบ้างไม่ได้บ้างในช่วงก่อนนั้นพอมีพอกินถือว่าดวงของท่านนั้นก็ดิ้นรนมาจนถึงช่วงนี้ชาวราศีกรกฎในช่วงก่อนนั้นแม้แต่เพื่อนฝูงบางคนก็มีการหลบหน้าหรือว่ามีการหนีหายไปก็มีบางทีบางครั้งนั้นคนที่รักกันก็ยังเดินหนีห่างเลยในช่วงนั้นถือว่าดวงของเรานั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไรในช่วงของเดือนที่แล้วก็เป็นบทเรียนมาให้กับตัวเราในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎต่อจากนี้ไปพูดได้เต็มปากเลยว่าดวงการงานการเงินของท่านจะดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะมั่งมีเงินทองโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องการทำมาหากินนั้นท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ามีพรสวรรค์ หยิบจับอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีบริวารมีลูกน้องและจะมีเจ้านายที่ดีเอาใจใส่กับตัวของท่านท่านจะทำอะไรเขาก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมในช่วงของวันที่ห้ามีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกรนี่นั้นดวงของท่านก็จะเจิดจ้าสว่างไสวทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าบางท่านลงทุนของใหญ่ๆไม่ว่าจะลงทุนอะไรทำกิจการอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะได้กำไรกำไรที่งดงามทำอะไรก็จะดีไปหมดในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาหรือเป็นลูกจ้างเขาท่านก็จะมีงานเจ้านายก็จะรักให้ความเอ็นดูอยู่ในเบื้องหลังของเราเราจะทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของเรานำครอบครัวของท่านนั้นให้มีความสุขความเจริญ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกนั้นก็อีกเช่นเดียวกันดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ก็มีสิ่งที่ท่านต้องระวังบ้างก็มีในเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าอันนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการหล่นหายหรือว่ามีการหลงลืมบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมของโน่นของนี่ เราให้เขาไปแล้วบางทีเราก็ลืมบางทีเขาก็ไม่ได้มาส่งมาคืนเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในเรื่องสิ่งของมีค่าในเรื่องเงินทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่ามีคนมาขอแรงให้ท่านไปเซ็นสัญญาช่วยค้ำประกันจะซื้อรถจะซื้อบ้านจะซื้อที่ซื้อทางอันนี้ท่านระวังเขาไว้หรือไปเซ็นสัญญาค้ำประกันสิ่งต่างๆอันนี้ท่านระวังกรวดทานด้วยดีถ้าไม่จำเป็นไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ ญาติวงศ์พงษาก็พยายามหลบเลี่ยงเอาไว้จะเป็นการดี หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราหลวมตัวเซ็นไปแล้วให้ท่านตรวจดูให้ดีอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าไม่ดีท่านจะเดือดร้อนในภายหลังการเซ็นสัญญานั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภถ้าถามว่ามีบ้างไหมก็มีบ้างแต่ก็ไม่มากชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอันนี้ให้ท่านอย่าเพิ่งเสี่ยงจะเป็นการดีหรือว่าถ้าเราชอบเราก็เสี่ยงแต่น้อยเพราะว่าดวงของเราในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นยังไม่มีมีก็น้อยมากถ้าหากว่าท่านอยากจะมีโชคมีลาภให้ท่านขยันทำงานท่านได้เงินได้ทองก็เปรียบเสมือนท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้พูดกันตรงๆเลยในเรื่องของโชคลาภยังไม่ค่อยมีของชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนธันวาอันนี้ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆไว้อย่าเพิ่งใจร้อนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภพอถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็ถือว่าดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของเดือนมกราไปถึงเดือนกุมภาดวงของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นและแจ่มจ้าในช่วงนั้นท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสว่างไสวเป็นเงินเป็นทองการงานก็จะมีการต่อยอดขึ้นไปอีกท่านทำงานอยู่แค่ นิดๆหน่อยๆหรือว่าของเล็กๆน้อยๆแต่ต่อไปนั้นท่านจะขยายกิจการจากน้อยมาเป็นใหญ่ จากใหญ่ให้มากขึ้นไปอีกในช่วงของเดือน มกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีเพราะว่าดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายทำให้ราศีของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินของท่านก็มีความเจริญและรุ่งเรืองอยู่เสมอ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎสำหรับในช่วงของเดือนธันวาเราสรุปโดยภาพรวมแล้ว ท่านจะมีกินมีใช้ไม่ขาดสนจะทำอะไรก็จะมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามั่งมีเงินทองทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี